หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้มาเปิดในส่วนของตู้กาชาเพิ่มโอกาสเกียร์สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะเป็นเกียร์ summer นะอ่ารอบนี้เนาะก็เป็นเกียร์เพิ่มโอกาสเนาะสองสองอันใช่ปะก็คือเป็นเกียร์ของอ่าแว่นตาแล้วก็เกียร์นี่เนาะ นี่กับเป็ดนะครับผมนี่ผมเราจะเปิดตู้นี้นะเพราะว่าเผื่อจะเปิดได้นะครับผมเพราะว่าเกียร์เป็ดนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมใช้งานได้ดีอยู่นะ ส่วนนี้ก็มีเพิ่มโอกาสเหมือนกันนะ ในส่วนของเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะครับผมบอลลูนนะบอลลูน อ่าบอลลูนบนบนชายหาดนี่แหละนะครับผมนี่นะอ่า ก็ <coughs> ใครไม่มีโจมตีโดนแน่นอนก็ลองสุ่มได้นะฮะเพราะว่า อ่ะก็ reset ลีกแล้วก็รับ ruby ไปแล้วใช่ไหมนะครับผมวันวันวัน เมื่อวานใช่ไหมอ่าวันอ่าเมื่อวานเนาะโอเคผมก็รับเหมือนกันนะครับผมทุก ไอ ดี เลยนะฮะ อ่าแต่ว่าสอง ไอ ดี หนึ่งนะครับผม ไอ ดี หลักแล้วก็อ่า ไอ ดี ที่สองเนาะก็จะเก็บ ruby ไว้นะครับผมเพื่อไปให้ถึง เจ็ดพัน นะค่อยเปิดหาเกียร์นะครับผมส่วน ไอ ดี อื่นๆนะรับมาก็อาจจะเปิดก็ได้หรือจะไม่เปิดก็ได้นะครับผมอืมส่วนเพื่อนๆนะครับผมนะจะหา ranger หรือว่าจะหาเกียร์ก็อ่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไงเนาะแล้วแต่ที่เพื่อนๆได้วางแผนกันไว้แล้วกันนะครับผมนะส่วนผมก็วางแผนประมาณนี้เนาะ อ่าก็ ไอ ดี ไหนนะครับผมยังอยากได้เกียร์อยู่ก็ลองสุ่มหาเกียร์ดูสักหน่อยนะครับผม <laughs> ที่จริงก็ไม่อยากสุ่มดอกนะที่เพราะว่า อ่ามันได้ยากนะครับผมมันต้องประมาณนี้แหละนะครับผม หนึ่งพัน ruby ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงเนี้ย ไอ ดี สี่ ผมมีเยอะอยู่นะครับผมนะซึ่งเราก็จะเปิด ไอ ดี สี่ นะในคลิปนี้นะครับผมเปิดหาเกียร์นี่แหละเปิด ไอ ดี เดียวนี่ฮะ <laughs> นี่แหละนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี อื่นไม่มี ruby แล้วนะครับผมมีก็มีแค่นิดเดียวนะครับผมไม่ถึงหกร้อยไม่ถึงสี่ร้อยนะครับผมผมอยากให้มันอย่างมากนะถึงสักหกร้อย นะครับผม อย่างมากของแบบสำหรับแบบน้อยๆนะงบน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมมันถึงจะได้แบบแบบว่าเปิดได้เยอะหน่อยนะครับผมถ้ามันเปิดแค่สี่ร้อย ruby หรือสองครั้งใช่ไหมรอบละสองร้อยนะครับผมมันก็เปิดได้ บางคนก็ได้แหละบางคนก็ไม่ได้บางคนเกลือเลยแหละนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเกลือใช่ไหมเพราะว่าผมเคยเปิดแบบเนี้ยบ่อยแล้ว <laughs> เกลือเหลือเกินนะครับผมอืมคือเปิดก็บางช่วงเวลาเนี่ยมันแจกก็แจกจริงนะบางช่วงเวลาที่เราว่างตรงที่มันไม่ได้แจกเนี่ยเราก็เปิดได้ยากเหมือนกันแต่ว่าถ้าเรามีส่วนของ ruby เยอะมันก็อาจจะได้ก็ได้นะครับผมสักหนึ่งชิ้นไม่ก็สองชิ้นเนาะเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะ ไอ ดี ที่สี่นะฮะก็หวังว่าจะออกแล้วกันนะสำหรับแว่นตาไม่ก็ อะอะไรนะไอห่วงยางเป็ดนะครับผม <laughs> อ่ะแต่ก็ <coughs> แต่ก่อนที่จะไปเปิดในส่วนของกาชาเกียร์กันนะครับผมนะตู้เพิ่มโอกาสเกียร์เนาะผมขอ <coughs> ผมขออนุญาต <coughs> โอ้ยขอไปอะไรเนี่ยขออภัยเพื่อนทุกขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะ <laughs> ขอไปเลยไม่รู้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะฮะ อ่ะก่อนที่จะไปสุ่มกาช่าเกียร์กันนะครับผมนะผมขอเวลาเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มียังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมนะชื่อกิลก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะผมก็ขอเลเวลของเพื่อนๆเนี่ยเวลสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยละกันนะครับผมนะแล้วก็ตี guild raid ให้ผมทุกวันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะช่วงระยะเวลาไหนที่มันมีในส่วนของการตี guild war มาก็ตีให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับผมรักษาประมูลให้ผมด้วยเนาะผมก็ฝากประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสำหรับเรื่องของกิลนะครับอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับชื่อกิลก็ตามนี้เลยนะฮะอ่าค้นหากันมาได้เลยเนาะ เอ็ม ซี พี แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อของผมเลยนะครับผมค้นหามาได้เลยเนาะค้นหาเจอปุ๊บก็ add กันมาได้เลยเดี๋ยวผมรอรับอยู่นะฮะ รอรับอยู่จริงๆนะครับอยากได้เพื่อนๆทุกคนมาอยู่ด้วยกันมากๆเลยนะฮะ มาเดี๋ยวมาเปิดเลยดีกว่านะครับผมนะในส่วนของตู้กาชาเกียร์นะฮะอ่าดูดิว่า ไอ ดี สี่ จะมีการออกหรือเปล่าอ่ะแต่ก็ที่ <coughs> แต่ก่อนที่จะเปิดนะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวขอลองขอลองลุ้นมูลโอ้ยลิ้นพันไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยลิ้นพันเกินอ่ะลิ้นพันไปหน่อยขออภัยด้วยเนาะโอเคนะฮะ เปิดในสองตู้มูลก่อนแล้วกัน อ่ะลุ้นลุ้นเล่นๆดูนะครับผมห้าใบรับรอไปฮะดูดิ อ่าเปิดเล่นๆนะครับผมมันจะได้เล่นๆหรือเปล่า <laughs> แล้วส่วนใหญ่ผมก็เปิดเล่นๆแบบนี้แหละแต่บางเอิญมันก็เปิดได้ก็มีนะใช่ไหมมูลโอ้ยพูดเยอะ ยกใบเหลืองให้เลย เฮ้ยเศร้าอ่ะ <laughs> โอเคมา ขอลองเปิดตู้นี้นะฮะโอเคเหลือเวลาแค่ อ่ายี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผมตอนที่ตอนที่วันเวลาที่ผมอัดคลิปเนาะในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสนี่แหละครับผมชิ้นของตัวห่วงยางนะครับผมห่วงยางเป็ดนี่แหละ ห่วงยางหน้าร้อนนะครับผมกับแว่นตานะครับผมโอเคผมขอเรียกแค่นี้แล้วกัน ยาว โอเคมา ไปฮะสองร้อยรูบี้แรกจะออกเลยหรือเปล่า อ่าตามที่จริงผมอยากจะเก็บในส่วนของรูบี้ไว้มากกว่านะแต่ว่า นะเกียร์หน้าร้อนหรือเกียร์ summer เนี่ย นานๆทีมันมานะฮะโอเคก็ ลองลุ้นดูสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเกียร์ไอ้พวกเนี้ยผมมีค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับผม ถ้ามีไอในส่วนของไอ้นี้นี่เยอะ มันก็จะดีหน่อย ทีมก็จะโหดขึ้นไม่ออกว่ะ <laughs> เฮ้ยชื่อว่าอือเจ็ดดาวมาเนาะมาบ้างหน่อยดิ โอ้โหเจ็ดดาวเกียร์กบก็ได้นะที่จริงอ่ะ ฮะลุยไปลุยลุยกันต่อฮะจังหวะนี้ อ่าขอลุ้นอย่างเดียวนะไม่ขอกดข้ามแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เผื่อมันมีสิทธิ์ลุ้นได้ <laughs> ได้เกลือโอ้ยอะไรเนี่ย ฮึบ มาที่เถอะ อ่ะอันนี้ยังอันนี้ยังดีนะโอเคเราลงเตรียมนะ ปั๊บอือหือกระเป๋าไม่เอาดิ โอ้เจ็ดดาวสักชิ้นก็ไม่ออก อือหือ อย่างน้อยก็ ออกเกียร์กบก็ได้นะแปดดาวก็ได้เออ หรือจะออกเกียร์ ถ้าดีหน่อยก็เจ็ดดาวอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย double ถุงมือ <laughs> ฮึบ โอ้โห เกียร์ฟรีเกียร์กากๆทั้งนั้นเลย โอ้อีกสักรอบอีกสักรอบจัดไปครับผม นี่ใจคอจะไม่ให้เลยเหรอตัวเกมเนี่ย มาที่เธอนะอยากเฮบ้างกับเขาบ้างปุ๊บ อึ๊บเออมันต้องแบบนี้สิอย่างน้อยก็ให้เจ็ดดาวสักชิ้นน่ะเออขอดีๆหน่อยดิปุ๊บ มาหน่อยโอเคมาอีกดิ จัดมา ฮัลโหล โหสองร้อยรูบี้สุดท้ายอ่ะขอมานี่ก่อน พักหน้านี้สักคราวสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเปิด ล้างเกลือสักหน่อยแล้วกัน ไปฮะล้างเกลือหน่อย ชึบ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 อ่าล้างเกลือสักหน่อยฮะโอเคมา ความเชื่อผิดๆไม่ใช่สิความเชื่อของใครก็ไม่รู้นะฮะโอเคผมก็ทำตามเขาไปหมดนั่นแหละนะครับผมมาฮะมาลองเปิดเลยดีกว่านะครับผมสองร้อยรูบี้สุดท้ายนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ที่สี่เปิดตู้กาช่าเกียร์ อ่ากาช่าเกียร์ summer นะครับผมอ่าเกียร์ summer เราจะได้มาหรือเปล่า สักชิ้นเถอะนะอ่าอย่างน้อยก็ขอนี่ก็ได้แว่นตาหรือไม่ก็ ห่วงยางนี่แหละมาให้หน่อยเพิ่มโอกาสแล้ว เพิ่มให้มันสมชื่อหน่อยดิ มา ได้แล้ว วงการเกม เจมหน้ามืดแล้วโอ้โห ดูมันออกแต่ละอย่างเอ้ยชึบโอ้ยหมดแล้วแหละดูทรงเรียบร้อยฮะเกลือไปครับผม คลิปนี้ เศร้าอ่ะเปิดไม่ได้ อ่ะในเมื่อเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมต้องอ่ะสู้ต่อไปครับผม อย่างน้อยก็ได้เกียร์เจ็ดดาวเกียร์กบมาหนึ่งชิ้นนะครับผม ก็ ก็ยังไงก็เศร้าอ่ะ <laughs> ให้ตายสิ เออมาเดี๋ยวไปดูเกียร์สักหน่อยแล้วกันนะฮะโอเค เมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดได้เป็นเกียร์สายป้องกันใช่ไหมสายพลังเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วสายพลังนี่ไง ไหนดูดิพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill เอ้ยเป็นเกียร์ โอเคแหละอ่ะพื้นฐานแหละแต่ว่าไม่มีรถแรกก็แค่นั้นแหละ ถ้ามีรถแรกก็จะถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับเกียร์ช่องกลางนะ แต่ก็อ่ะได้มาก็ถือว่าดีนะครับผมมาใส่ให้พวกตัวใส่พลังของผมนะที่ ยังต้องการอยู่นะครับผมอยู่ไหนเนี่ยน่าจะมีหมดแล้วมั้ง อ่ะจริงด้วยมีหมดแล้วนะฮะ เอาไว้ใส่ตัวรองๆก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้แบบใส่ตอน stage วิ่งหรือไม่ใช่หรือไม่ก็ใช้เอาไว้ในส่วนของพวกตัวอ่าเล่น stage หลักได้รับยากหอคอยอ่าแล้วก็อะไรอีก <coughs> อะไรอีกนะไอ้ไอ้นั่นอะ ไอ้ เออ นั่นแหละ <laughs> ผมลืมชื่อ อ่า อ่า นี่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 เขาวงกตอ่า นี่แหละ เนี่ย เล่นเขาวงกตก็ได้นะครับผม ใส่เกียร์ไปนะฮะ อ่า แต่ว่าผมคงใส่ตัวลองๆเอาไว้ฟาร์มกันแล้วกันนะครับผม เล่น stage นี่ครับผม stage พิเศษนะ เออ พวกตัว พีร้อยอะไรงี้ก็ได้ <laughs> นะครับผม แหม่ใส่สักเกียร์ดีเลย เจ็ดดาว <laughs> โอเคนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สรุปแม่งก็ไม่ได้นะ เออ เออ อะไรไม่รู้ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> อยากจะด่าเหลือเกิน มันช่างเกลือเหลือเกินอ่ะ โอ้โห อ่ะ สำหรับกิจกรรมบิงโกนะ ก็ผมยังไม่ได้เลย สักแถวหนึ่งก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาเล่นดูอีกทีก็แล้วกันนะครับผม คลิปหน้าเนาะ หรือไม่ก็เล่นหลังไมค์กันแล้วกันนะครับผมแบบนี้นะ สำหรับกิจกรรมบิงโกแล้วแต่เพื่อนเลย อ่ะ ส่วนกิจกรรมไม่ใช่สิ ส่วนอีเวนต์วิ่งนะครับผม stage วิ่งนะคะ อ่า ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผม เหลือเวลาอีกสามวันเพื่อนๆก็อย่าลืมไปวิ่งกันแล้วกันนะ ผมก็ยังไม่วิ่งเลยนะ เดี๋ยว อ่า ขอเวลาว่างๆค่อยมาวิ่งกันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เห็นไหม <laughs> เกียร์ยังล้นคลังอยู่เลย โอเค ค่อยกดทีหลังกันแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะจากลากันนะครับผม ผมขออนุญาตรบกวนเวลาเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งนะฮะ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมนะ ชื่อกิลตามนี้เลยเนาะ ผมก็ขอเลเวลของเพื่อนๆเนี่ยเลเวลสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมนะ แล้วก็ตีในส่วนของ guild raid ให้ผมทุกวันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะ แล้วก็ช่วงระยะช่วงระยะเวลาไหนที่มันมีในการมีในส่วนของการตี guild war ก็ตี guild war ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะรักษาข้อมูลให้ผมด้วยเนาะก็ฝากประมาณนี้ละกันสำหรับเรื่องของกิลนะครับผมนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมนะชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยนะครับผมนะชื่อ เอ็ม ซี พี แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อของผมเลยนะครับผมค้นหากันมาได้เลยนะ ผมรอรับเพื่อนๆทุกคนเข้าอยู่นะครับผมนะอ่ะก่อนที่จะจากลากันนะครับผมนะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ